ฮ่าฮ่าตายซะ ไม่นะท่านคิงจริง ข้าหลบไม่ทัน ออกไปซะ อ้า มะไม่จริง ข้าจะตายที่นี่จริงๆหรอ ฝ่าบาทท่านเป็นอะไรไหม ข้าปลอดภัยดี ฝ่าบาทเด็กคนนี้ ข้าสัมผัสถึงพลังจากเด็กคนนี้ได้เพียงระดับศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ทำไมเขาถึงฆ่าระดับเทพยุทธได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือ ข้าขอถามท่านเป็นใคร ข้าเฉาฟาง น้องสาวของเจ้าฝากให้ข้ามาช่วยเจ้า น้องสาวของข้าเหรอ ยอดเยี่ยมไม่ใช่ศัตรู เด็กบัดซบนี่เป็นใคร ทำไมถึงรวดเร็วยิ่งนัก ไม่เป็นไร ข้ายังมีหลานกงอยู่ วันนี้คิงจิงต้องตายและคฤหาสน์คิงจิงต้องเป็นของข้า ไอ้หนู เจ้ากล้าดียังไง ถึงฆ่าคนรับใช้ของข้า ขอโทษข้าเดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้นเจ้าจะตายแบบไม่มีที่ฝัง ขอโทษเหรอ ฝันไปเถอะ ไอ้เด็กนรกหลานกงส่งมันไปคุยกับยมบาลซะ ขอรับท่านราชา ไอ้หนู เจ้ามาเจอกับข้าในวันนี้ เจ้าโชคร้ายแล้วละ ฝ่ามือฉีเลือด ระวัง คนผู้นี้เชี่ยวชาญค่ายกล เขาอาจใช้เล่ห์เหลี่ยม ท่านเฉาฟางระวัง เจ้าคิดว่าข้าอ่อนแอขนาดนั้นเลยหรือ นิ้วสังหาร อะไรกัน ฝ่ามือเลือดของข้า อ้า ข้า ข้าแพ้ เด็กนี่แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ขนาดหลานกงก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ต่อไปถึงตาเจ้าแล้ว อย่า อย่านะ ข้าเป็นถึงเจ้าชายแห่งอาณาจักรโบราณหยานเจ้า ถ้าเจ้าฆ่าข้า เจ้าจะถูกฝังไปพร้อมกับคฤหาสน์คิงจิงแน่นอน ท่านชาวฟาง สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง คฤหาสน์คิงจิงอาจต้องล่มสลายถ้าท่านฆ่าเขา ก็ได้ใส่หัวไปซะ ได้ ข้าจะไปตามผู้อาวุโสมาฆ่าเจ้าไอ้เด็กชาวฟาง ถ้าข้ายังมีชีวิตเจ้าอย่าหวังมีความสุขเลย นายน้อยเฉาฟางน้องสาวข้าตอนนี้อยู่ไหนนางเป็นอะไรไหม ไม่ต้องกังวลนางอยู่ในภูเขาเหยาหลิงปลอดภัยดี งั้นเหรอแบบนี้ก็ดีเหมือนกันถ้านางกลับมานางอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้ เอ๋คฤหาสน์คิงจิงกำลังมีปัญหางั้นเหรอหากมีอะไรที่ข้าช่วยได้เพียงแค่บอกมา ข้าคงไม่อาจซ่อนจากท่านได้จักรพรรดิที่สามต้องการยึดครองสายเลือดในน้องสาวข้าทำให้น้องสาวข้าต้องหนีไป จักรพรรดิเหรอพวกราชวงศ์ไม่ง่ายแล้วสิ และเมื่อสองสัปดาห์ก่อนจักรพรรดิที่สามได้ส่งอสูรมาทำลายและยึดครองเหมืองแร่ของข้า เต็งภารกิจต่อเนื่องภารกิจกำจัดอสูรในเหมืองระยะเวลาเจ็ดวันภารกิจระดับ เอส โอ้ภารกิจใหม่ ข้าสามารถช่วยเจ้าได้แล้วอาการบาดเจ็บของเจ้าเป็นอย่างไรเพียงแค่บอก อาการบาดเจ็บของข้านั้นคือข้าโดนพิษอสูรมืดมีเพียงหญ้ามังกรดินเท่านั้นที่รักษาได้แต่มันอยู่ในหุบเขาลึกข้าไม่อาจเข้าไปได้ เอาละข้าเข้าใจทุกอย่างแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ข้าจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด ในที่สุดมันก็ออกมาผู้อาวุโสตราบใดที่ท่านฆ่ามันได้ข้าสัญญาว่าจะให้ท่านเข้าสู่ราชวงศ์ ก็แค่เด็กน้อยคนหนึ่งไม่มีปัญหา ตามมันไป หืมเป็นมันอีกแล้วเหรอไม่เห็นเลือดคงไม่หลั่งน้ำตาสินะ เฉาฟางเจอกันอีกแล้วนะที่นี่จะเป็นหลุมฝังศพของเจ้า ข้าอุตส่าห์ปล่อยเจ้าไปแล้วข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าอยากจะมาตายถึงที่ขนาดนี้ อย่าอวดดีให้มากนักครั้งก่อนคนรับใช้ของข้าแค่ประมาท ข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าให้เอง หืมข้าให้โอกาสเจ้าโจมตีข้าก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าฝ่ามือแผดเผา มังกรคำราม ข้าไม่อยากเสียเวลาใช้หุ่นเชิดทองคำดีกว่า โอ้ สามารถป้องกันการโจมตีของข้าได้ เจ้าไม่ธรรมดานี่ หวงเหลารีบฆ่ามันซะ ข้าอยากเห็นหน้าตามันตอนมันตาย ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีปัญหากายาเหล็กกล้า เข้ามา ข้าจะให้โอกาสเจ้าดิ้นรน ขอโทษด้วย เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะฆ่าข้า หุ่นเชิดทองคำ ข้ายังมีงานอีกมากมาย ข้าจะไม่เสียเวลากับพวกมัน อะไรกัน หุ่นเชิดทองคำเหรอ ข้าได้ยินมาว่าในทะเลทางใต้นิกายต่างๆถูกกวาดล้างโดยเด็กคนหนึ่งที่ใช้หุ่นเชิดทองคำ ชาวฟาง อย่าคิดว่าหุ่นเชิดโง่ๆตัวนี้จะช่วยชีวิตเจ้าได้ หุบปากเจ้าโง่ อ้า หวงเหลาเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ เจ้าตีข้าทำไม ดีแล้วละที่ข้าไม่ฆ่าเจ้าตอนนี้ ท่านชาวฟางทั้งหมดนี่มันเป็นความเข้าใจผิด โปรดยกโทษให้ข้าด้วย อะไร ทำไมหวงเหลาถึงเรียกมันว่าท่าน การที่จะให้ข้าสบายใจคือการฆ่าเท่านั้น หากท่านต้องการเช่นนั้น ข้าจะสนองให้ท่านเอง จะมีปัญหามากมายตามมาในอนาคต แต่ตอนนี้ข้าต้องรักษาชีวิตตัวเอง อะไร เจ้าจะทำอะไร ตายซะ อ้า จะเจ้าราชวงศ์จะไม่ปล่อยเจ้าไป คนผู้นี้ฆ่าเจ้าชายโดยไม่กลัวปัญหาที่จะตามมา กล้าคิดกล้าทำ ฉลาดเลือก เขาตายไปแล้วท่านชาวฟางพอใจหรือไม่ หวังว่าท่านจะไว้ชีวิตข้าคนนี้ หลังจากข้ารอดจากตรงนี้ ข้าจะหนีไปกบดานในถ้ำลับของข้าเป็นเวลาร้อยปี คนตายเท่านั้นถึงจะทำให้ข้าสบายใจ หุ่นเชิดทองคำฆ่าเขา อะไร ไม่ เต็ง ยินดีกับผู้เล่นที่สังหารหวงเหลา รับ เจ็ดสิบล้านค่าประสบการณ์ เจ็ดสิบล้านพลังวิญญาณ สายเลือดปีศาจน้ำเหรอ สายเลือดปีศาจน้ำระดับกลาง หลังจากหลอมรวมกับสายเลือดเดิมจะถูกแทนที่และได้รับพลังแห่งสายเลือด แล้วสิ่งนี้คืออะไร รายการหัวใจปีศาจ ความสามารถอาวุธที่ซ่อนลมหายใจให้เหมือนปีศาจและความสามารถควบคุม